สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2นายพงศ์พรหม ยามรัตน์อดีตรองโฆษกพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่า ขอโพสต์การเมืองเรื่องซีเรียสที่ผมขอปลุกคนไทยให้ตื่นหน่อยนะครับ หลายคนกำลังคุยเรื่องสลิ่มจับมือคุณทักษิณสู้กับเสื้อส้ม แต่จริงๆตอนนี้มีภัยที่น่ากลัวต่อสถาบันพระมหากษัตริย์กำลังเริ่มเข้ามาครอบคลุมกระทรวงต่างๆผมคุยกับนักธุรกิจใหญ่ท้องถิ่นหลายท่านสงครามพม่ากำลังส่งผลเสียแก่ไทยรุนแรงมากก่อนหน้านี้มาเฟียทุนเทาฝั่งพม่าลาวมาซื้อข้าราชการระดับกลางๆได้ไม่น้อย แถมลูกๆข้าราชการระดับสูงเช่นลูกทหารตำรวจใหญ่ชอบเงินเร็วก็ไปร่วมทำพนันออนไลน์กับไอ้พวกนี้อาศัยบารมีพ่อ แต่ก็แค่นั้นเพราะฐานที่มั่นในพม่าใหญ่พอตอนนี้หนักกว่าเดิมเจอฝ่ายกบฏพม่าและรัฐบาลจีนปราบจนถอยลงมา ตอนนี้มาเฟียเทาเหล่านี้ซื้อข้าราชการระดับสูงในกระทรวงสำคัญได้ไม่น้อยแล้วแถมลูกทหารใหญ่ฝ่ายอ้างรักเจ้าก็ไปร่วมกับเขากันเต็มตัว เพราะโตกันมาตอนพ่อรวยแล้วจึงขี้เกียจอยากรวยง่ายเติบโตผิดๆอยู่ในปีกพ่อกำลังพัฒนาไทยให้เป็นฐานพนันกับค้ายาเสพติดภายใต้การสร้างให้เป็นเม็กซิโกโมเดล ภัยอันตรายนี้หนักกว่า3นิ้วล้มเจ้าอย่างเทียบไม่ได้เพราะเงินหนาและโหดกว่าอย่างเทียบกันไม่ติด ปลายทางคือลดบทบาทสถาบันลงให้หมดโดยมีลูกหลานตำรวจทหารข้าราชการระดับสูงนักการเมืองดังเป็นคนประสาน ที่น่าเศร้าคือทหารตำรวจข้าราชการระดับสูงนักการเมืองดังที่เริ่มถูกซื้อต่างชอบพูดว่ารักเจ้าทั้งสิ้น สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่รัฐบาลฝ่ายความมั่นคงทหารตำรวจที่รักเจ้าจริงต้องร่วมกันจัดการ